บ่
ใช้เคยที่เขาเฮา
บ่ได้เอา
โอ้จักสิถือมาเฮ็ดหยังเด้กินบ่แซ่บ
เฮ้ยกินบ่เบิดดอกนี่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 
ถือมาเมื่อวาน
บ่ข้าวหมู่น่ะ
บ่แม่
แต่กับเมื่อเรือเมื่อคือเก่า ได้เวลารับประทานอาหารเที่ยงจะปาดให้สองผ้าผู้เดิมมื้อนี้เด้อ
นี่มันได้มาก เฮ้ย เอานี่กองเขามีแต่กองใหญ่ๆแน่โทษเฮ้ย
เข้าเข้าเข้าบ้าน
ต้มเป็ดลาบปลา
ถ้าเธออยากไปขึ้นท่าแบบว่าอยากท่ายท่ายกินอิ่มได้เลยอยากเทิงพวกไม้
มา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 แซ่บๆนำกันทุกคน
ถ้าอยากกินหม่องนี้แล้วมันจังมีหม่องเทิงเด้อ
เอานางแยกเอาโลดทางใดก็ได้
ถ้าว่าอิ่มแล้วก็อยากเทิงแน่อืม
มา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  ขึ้นมาขึ้นมา
ผลนะมีการคัดควงความหัก
มาถ้ามันซื้ออะไรอีกแล้ว
อ่ะขึ้นแล้วจ้าขึ้นแล้วจ้า มุมเก่ามุมเดิมใต้ห่มว่า
ขึ้นเข้าหน่อย
แซ่บๆ
อ่ะ
กูเลยมาก็ยันมีกินข้าว
ข้าไม่ถือมาก็ยันไม่ได้กินข้าว
ร้อยบังกล้องไปซีนี่ยะ
เออได้อยู่เลย
เบิกก่อนบางก็ที่กันสิ
จะมานั่งเคอเออหวันก็ได้สะคัน
อืมไปนั่งซีวัน
เออนะข้างไว้วัน
มันจันมันบัง
มาหานั่งคัดความหักเขา
คักความหักอุ้ยสิหักกันยังบดมือบดเว้นมาแรงสะก้อน
งานมาเด้อก็อยากกินละเด้อ
เขาอยากกินเลยเด้อเอิญเอาเด้อลูกผัวไผเมียไผนะ
มาเด้อมาเด้อจ้าสวัสดี
สบายดีพี่น้องมามาพี่
อ่
จ้า
น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อ
า วันที่สองของการเกี่ยวข้าว อ่า
เออมื้อนี้นะซีคือคือแน่
อามาลานะพี่น้อง สีลมๆมาบ่
ห้องเอาเด้อมีพอเบอร์บงเบงพอกันเยอะ
ประมาทเด้อ
พอจ้ะพอ
เมื่อหรือว่าผู้สมากินน้ำนะ
พี่เด้อบวง
เวลาคิดยังไงเข้ามาบ่อ่านเข้ามา
มามาพี่น้องหากกินกระแลบลงสองจอกเลยคือสีตึงๆ
อืมมาเตี๋ยวดิบเขายังมีห้องเถอะ เอาอยู่มาเตี๋ยวดิบเอาอยู่มาเตี๋ยวดิบ
ที่คุณข่อย ข่อยจะชื่อเจ้า
ข่อยข่อยเห็นแล้วว่าเขาเจ้าคั่วเป็ดข่อยเลยบ่กินกันแล้วมันลง
กำลังโลกงอกให้กัน เจ้าอะไร
เดี๋ยวพยายามไปเอามาเตี๋ยวดิบก่อนอืมเตี๋ยวดิบ
กินแล้วนะเจ้าได้เลยมาเถอะ
อืมนัวอยู่แซ่บๆเนาะเป็นตามีแห้งอยู่ดอก
ก็สิสดฮ้อนๆนึงเย็นซ้ำ
อืมวันนี้มันหยุดว่ะ
เอาเธอเท่าดิ
วันนี้บ่
มันสำลาสำลาน่ะเนาะ
เออมันกินอยู่เทิงบ่
วันนี้บ่หยาบเด้อพี่น้องเด้อ
นางบ่ได้ห่างผัวเด้อ เกี่ยวข้าวก็ยังเกี่ยวเฮียงกัน
ง่ายครับ
ใครที่เปิด
มากับมาสีสวยๆสำหรับ
อืม
เอาใครเปิดเพลงสะได้ยินเพลง
พี่น้องเอ้ย
เครื่องผสมกัน
อยู่บ่อย
มอม
มันบอก
เพลงกันตัว
พูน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 
ได้
พูนพูน
ยังยัง
ยกอะไรไว้ได้ยินบอกกินแล้วน้อยเจ้าน่ะเจ้าปู่เสียเงินอะไร
เข่าเลยมาอย่างนี้มาทั้งปีนี่
ลาบตายนี่เคยตัวว่ามันบ่สุกบ่
อ๋อเขามากินได้ตลอดมาสุกมากินตัวสุกเอง
อืม คันตัวบ่สุกนั่งมากินเด้อ
อายุผานี่มาเตี๋ยวดิบนี่
เขาจะบอกกินดิบ
ฮะ
ลาบป่านะครับไม่เอาเอ็ดชุบก็อร่อย
ฮะกินดันผู้สุกไหมเอาเยอะ
มันได้กินเป็ดเอาหรือวะ
เป็ดนี่แหละต้มนี่แหละ
เขากินลวกน้ำหอมสินะคะ
ทำลา
เขาคันจมจะกินแล้วเพราะเชื่อแต่ข่อยบ่อยาก
เอาผัดลูกไปแล้ว
มันเศร้าเหรอค่ะเดี๋ยวสมมติมันจะเศร้าบอก
มาเตี๋ยวดิบนี่คุณเลยจะเอานะ
เฮ้ยมึงว่ามันคอยกินคำเดียว
ไป อืมเจ้ซีนะแมนแล้วกินกิน
เออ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 
กินเพชร
มันบ่หอมเป็นไรคือมือ
กินเพชรจะเลยขึ้นหลุดแล้ว ตาค่อยวางตามตีมือฮันไหนแล้วมันอดกินไม่ได้เพชร
นี่บอก
ทุกแล้วกินรถ
คุณเจ้ากระตุดเขามาอีเทกระตุกให้ได้นะ
ดิบมาแล้ว มามาก็จะบอกเขาโค้เฮิมครับ
คนที่เจ้ากับบ่กินทานเนาะอ่ะ
อืม
ก็เลยให้เจ้าข่อยผู้งามเลยกิน
อ้ายฮ้อน <laughs> มันลวก
ก็เลยให้เจ้าข่อยผู้งามนี่เอานี่เอาไปเลยนี่แบ่งเอา
เฮ้ยเฮ้ย มาเอาอันนี้ไปครัวให้บ้านนั่นลาบป่าเนี่ยพอเดียวว่าเฮ็ดครัวน้ำ
แซ่บอยู่
ขวดได้ถั่วหนึ่งขวดจง
มันชุกแล้วแหละ
เนี่ย
ไว้หน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวจงไว้ถั่วนั่นเอาถ้วยนี่ขว
เขาบ่กินฮะคอยคอยจะคอยบ่กิน
นี่เอาถ้วยให้
เจ๊ตุ้ยแล้วบ่กินดิบนะ
ก็ไม่
เอาไปขวดนั่น ไปหย่อเด้แบ่งไว้
บ่ขวขวถ้วยเดียวแล้ว
อืมถ้ามันกินดอก
เออเฮ็ดช่องถ้วยเด้อ
มาหน่อย
ถ้ามันกินได้ถึง
ไปหย่อก็มีกินบ่ดิบนะ
โอ้ยกุ้งนี่
มัน
มากินข้าว
กินให้มันอิ่มน้ำสำราญได้อีกน้อย
มา มามาเด้อมาเด้อ
บอกกันนะบ่อีอันอิ่มเลยเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
อิ่มอกอิ่มใจ
อิ่มแล้วเดี๋ยวนี้นั่นอืม
อาหารบงเลยแล้ว
ตั้งแต่ซื้อลอตเตอรี่มานี่ก็นอนก็บ่ได้รับบ่ได้อันนี้
กู้เพิ่มมึงนะ มีเอื้อยเพิ่นมาบอกเพิ่นซื้อมาให้เติมอีกแล้ว มึงบ่อยากเอาน้ำกูอีกบ่
เพิ่มอีกบ่เฮ้ยอันใดไว้ไว้
เย็นก่อน
หก แปดอีหยังแปดเก้าหก
เก้าหกอีกเลย
เอากระซื้อป่นเอาปะเนี่ยหกกับ เราซื้อทุกงวดแล้วว่ะหากมาเมื่องวดนี้มาบอกกูจักสิซื้อบอก
อะไรบ่เฮ้ยเลขแล้วนะท่านี่มันยังก็
แปดเก้าหก
คือมันสูงแท้ล่ะ
หืม
เลขสูงสูง
สูงกับสิยันหยังมันก็ออกเปิดสูงต่ำ
โอ้ย มันละเพิ่มเอาเพิ่มเอาอยู่นี่อีน้อย
กูเพิ่มอีกแล้วเว้ย
แม่เจียวใส่ผู้ละร้อยลูก
อุตส่าห์จ่ายเขาเมื่อเช้านี่ว่าโอ้ยสิบ่เซ็นหลาย
ปัญหามันออกมาขาดน้อยเพิ่นเอื้อยเพิ่นสิว่าซื้อบอกกับบ่ซื้อเพิ่นสิว่าเรียนเสียใจ
ไม่ใช่ว่าย้อนผีชื่อน้ำพระบ่ถูกอีกแล้ว
เฮ้ยจะพาใจเขาเรียนเขาไม่ได้พาว่าอืมอืมอืม
แล้วสีด้วยเนาะ
อืม
อืม
อันนี้งวดชนงวดแล้วงวดที่แล้วคุณก็มาจ่ายงวดนี้
ยังเฮ้ย
นั่นเด้บอกจำนี้กับเขา
แก้วอ๋อตีจะเล็กตีจะเล็ก
ห้ามเออเว้ยกระโตกบ่ได้มีหยังดอกเนาะ
อืมกระยานะกินเลยเนาะ
จ้ำโลด
โอ
บ่เห็นบ่เห็นพี่น้องโอ้ยสิ้บังไว้ก่อนบ่เห็นจ้าบ่เห็นอะขวดขวดลงเฮ้ยขวดลง ขวดลงขวดลง
บัตรของเพิ่น
บ่เห็นดอก
ก็สิเห็นอยู่สอง
ทางเด่นเนาะเตรียมบักเล็บไว้ทางไกลอยู่ส่วนนั้นนั่น
เท่านั่นเด้
เตรียมบักแซ่บ
พอเงินแล้วบ่อีเท่านั้น
อืม แซ่บเนาะเจ้าบ่ก่อย เนี่ยขอย อืมเราเฮ็ดกับข้าวแซ่บ
ๆอืมบ่กินอันนี้นี่อิ่มอันนี้นี่
อยากอยู่หั้นแหล้วถ้าอยากได้เงินนำทาง
ก็ตั้งไว้ก็บ่ได้บ่
ย่าน ชาวโลกชาวเมืองบ่ฮู้บ่เห็น ว่าเราได้กินหยังแหน่อืม
เฮ็ดเฮ็ดสิหน่อยกินสิหลายๆคือกูนี่มาที่สวยๆนี่มาแล้วพอดีโลดนี่มันก็อยากดวงผ้าในจักมือกันเลย
มายามใดก็มาคือเก่าอีน้อย ดีกว่าบ่มาเด้อเฮ้ยเออ
น่า แม่นเด้อเพิ่นว่าก็บ่ เฮามึงคือบ่เฮ็ดอันใบอันนั้นแน่มีผู้อยากมาอยู่ เขาผู้อยากมานะครับบ่มีมึงบ่เชิญ
เฮ็ดเฮ็ดการ์ดซองบ่
การเชิญเกี่ยวข้าว
การ์ดเชิญบ่
อืม
เป็นประวัติศาสตร์เลยแล้วเห็นเซิร์นเซิร์นแต่ละคนบ่เป็นพิมพ์มา
เชิญเด้อบ่เฮ็ดงานบ่เชิญเกี่ยวข้าวเด้อมื้ออื่น
ป้าเฮ้ยเขาใส่ผ้าถุงมาเลยจ้ะ
บ่เฮ้ยให้เขาอ่านเอาเองเขียนไว้ในซองยื่นให้แล้วพอ
ใส่สินตัดมา
บ่ต้องเฉลยแบบว่าเกี่ยวข้าว
อืม
ใส่ชุดไหมมาบ่
อืม
เก้าผมอยู่เงาะ
ให้พาไปลงน้องปฏิตุ่ม
เชิญไปเชิญ
เก้าผมอยู่ทาง
เชิญน่ะแต่ตีห้าไปแล้ว
บางคนบ่ฮู้เนาะแต่งหน้าแต่งสุดผ้าไหมมายังนี่พูดงานอยู่ข้างล่างงานงาน
งานเอียงของมันเฮ้ยบอกมันคือเห็ดไปแต่ตีห้าไปปะเฮ้ยไปเอาเลยเฮ้ย
ย้ายไปเอาจ้ะเอาไป
กินแล้ว
โคตรไป
ลามานะโทรลามานะ
อ้ายฮ้อนเด้อมาสิสดเย็นเย็นๆเฮ็ดได้เจ้าสิอยู่ท้องไม่จะห่างท้องสิไว้กินหกล้านนะ <laughs> หางทองมากินหกล้านนะ
ถึกมากก็สิใช้ปีละสองล้าน โอ้ยอันสองโอ้ย
ปี
สองปีล้าน
สองปีต่อล้าน
สองปีล้านสองปีล้าน
สองปีล้านกับหกล้าน
เหลือสิบสองปี
โอ้ มึงนี่สิอยู่แต่อันนี้สิบสองปีเท่านั้น
เหลือสิบสอง
จู้ฮอดสิบสองปีก็พอเฮ้ยโอ้ย
มึงสิอยู่ฮอดสิบสองปีบ่เคยกูยันมึง
เงินเบิดแล้วก็ไปแล้วว่า
เดี๋ยวถ้ามันเบิดได้ไว้ไปติดแอร์เลยได้มันจะมาใส่เบิดแต่อยู่ที่ไปนอนห้อนอยู่พุ่นนะ
ไปติดแอร์ไปถ่ายนี่ด้วยครับ
อืม
โอ้โหเลือดแป้งก็มี อืม บริการ
แซ่บแซ่บ
ต้มเป็ดต้มเป็ดตักแบงเหรอร้อยตักแบงเหรอนอนต่อวางวางวางเอา
ตักเลย มาแล้วเราจะแบงเนี่ยมา
ยังเต็มถ้วยอยู่
ยังบ่ทันได้อันนั้นครับ
ยังไปดูอยู่
เอาไหม
เอาเอาขึ้นเจียวนะ
เอาแต่ถุงนั้นมาไว้ให้ข้าเจ้าอืมมันแรงนี่ถึกเลขเอาถุงมาไว้ให้เขานำเด้อห่อมือ
เมื่อนี่นะกินบ่
โอ้ย
เอาขอซองถุงเด้อเพื่อ
พอใจห่อพ่อ
ซื้อหกล้านบ่
ลูกเพื่อผัว
ถ้าขึ้นยายจิเบ้ากัดแขวที่ล่ะ
เอาถุงมาไว้อยู่เด้ออ๋อยไม่ก็เจ้า
ตักให้เฮาซองถุงเด้อเพื่อลูกเพื่อผัวเฮานำ
โดย โดยเจ้าเขาสิมันใส่ของฉันแหละจู
นั่นใส่เห็นหยังสิถึกเลยอันนี้ดีแต่ว่ายังเหลือกันสี่โมงก็ฮู้กันล่ะพี่น้องเออ
โอ้ยได้เฮ่เลยแม่เนาะ
อืมตามที่บาทจะขอเฮหน่อยเด้อ
ใครก็อยากซื้อตายเลยซื้อบุคือหมูนี่เฮานี่
เจ้าชื่อเนาะ
ซื้อสองศูนย์ยังวะศูนย์ศูนย์หกศูนย์ตัวหนึ่งศูนย์น่ะก็มักเนาะมันกัดกับเลขเก็บก็ก็ไปซื้อ
อ๋อ มาแล้ว
ไปซื้อจักบาทหนึ่งศูนย์น่ะ
ให้มันออกซองศูนย์เด้อ ให้มันออกซองศูนย์เด้อ
จ้ะ
อาจารย์สิออกอะ
มันออกสองศูนย์
เพราะว่าซื้อน้ำแต่หูเดียว
ดอกเริ่ม
สดเลยมันนี่นัวคักนะ
มีใบน้ำด้วยไฟยาปวด
แม่นบ่อืมถ้าพอมันนัว
ยังไง
สดน้ำโกโก้
เออ
สดเข้าไปได้ครับอะไร
คนนั้นรับปาก
คอยนะยอม
อ่านี่ของแท้
อันใจ
เบาเด้อเบาเด้อวะ
อันใจต้มเป็ดนะคอยนะยอมกิน
รับปาก
นั่นฉันกระไซคืออันเฮ้ย
แล้วจานต่ำลงต่ำลง
เอาอันนี้ก็มีอีกปลาสดเขาโกกโกกก็ได้แหละ
อืม
เออรับปากนั่นแซ่บ
อีหลีได้นี่
ฟ้าพอดี
สดแบบอย่างหนักเลย
พอดีเกี่ยวข้าวม้วนเฮ้ย
อืมงุดก่อนค่ะงุดก่อนค่ะ
แต่ลองก็
นอนเกี่ยวนะแม่นบ่
จนว่าสิเห็นสวรรค์กิ่งในคันเทนะ
บ่ทันแล้ว บ่ทันแล้วพูดยังเอาบ่ได้พูด
ปลาเฮาบ่ฮู้เดิเฮาก็สดตัวนี้แหละ
โซดแล้วหน้าในไพ่เกือบเลาะอยู่ตามทงอ่ะ
มันนี่บาซันบ่ได้มาส่งนกกระทาบ่บ่ได้สั่งบ่
บ่ได้
เป็นค่ายเลขวันนี้นะ
อ๋อหัวทางเนาะ
อืม
โอ้ยติดกับทงอย่างไปเลย
อืมก็มาไว้ยังอยู่นี้
โอ้ยสดน้ำโกโก้มีแห้งเด้ทำพอข่อยว่ามันขึ้นนัวแท้มื้อนี้เนาะข่อยมีของดีผิดปกติอืมบ่ร้อนอยู่กลางทงบ่ดีแล้วมันจังอารมณ์ดีถึกเลขมื้อนี้
มันอยู่ว่าไปข้อแห้งจังเลยก้มกินน้ำมันยัง
อืมเดี๋ยวมันคือยันจะเออมันนี่มีแต่แนวอ่อนๆบ่ได้มีแนวหยาบเป็นพี่น้อง
อืมเป็ดก็บ่ได้หยับเนาะ
อืมเมื่อวานนี่หยาบมื้อนี้นั่นเจ้าภาพก็เว้าม่วนบ่ได้ให้ไม่ใช่ซีนเป็ดนะกับมึงเนี่ยใส่โออิชิอีกตาวานเข้าไป มันริโอจอดรถไว้หนทาง เขาบ่ได้
เอา จูงเขาได้บ่
ว่าก็เห็นแต่หมู่เว้าเนาะ
แต่ว่านะ ข่อยมาแต่ขายกระแลมมือนั่นแหละ
มื้อนั้นน่ะอืม
แม่นบ่เออบ่ได้ขายกระแลมบ่ว่ามันขายกระแลมนั่นแหละมาแล้วมึงกูก็อยากนอนให้ได้กินนอนหลับมามาแม่เขาน้องเขินซอยอยากเที่ยวอยู่ซอยเขา
อืม
อ่าก็จำบีบน้อยมาว่าสิมาไวๆมันทันมาฮอดหอยไว้ตายเลยว่าบาดนี้จูงไปจูงรถกระแลมที่ที่บ่ได้มันเจือบเจือบเจือบ
อ่า นั่นคือเจ้าเขาว่าเออคือกันเลย
ที่ได้โทรให้เมียมาเอากันแล้วว่าบาดนี้
ไม่จนนั่งตุยจนได้เจาะ
อยากบืนไปก้อนรถเลย
อืม
อืม
จนเชื่องไว้แบบ
อืม
ปรากฏว่าเหยียบง่อยอันเหยียบนะยืนไปทั้งหน้ารถโคโพโวมเมื่อจะเงินเอื้อนะอืม
มันคือง้อยรถเมื่อนี่บ่
อืม
แค่นี้ครึ่งดึงออกดึงออกแล้วมือน่ะหลุดปุ๊ดพร้อมกันเบิดสองข้างน่ะปลื้ม
มันอ่อนเลยเนาะ
ขี่ไปบ่พอเหยียบเบรกอีกคือสิ
มันบ่ไม่แห้งเหรอ
อีนั่นมันเหยียบเบรกแต่ว่าทางมันโค้งเด้ทั้งๆที่ทางหันชื่อ
อืม
อืม
มีแต่ขุมใหญ่ๆแมันบ่
มีแต่คุ้มยังไง
ไปบ่ได้
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวเจอละมื้อนั้นอีหลี
บ่กินบ่
เดี๋ยว
คัน
โอ้ยกินได้อืม
อืมสมองเอาแท้เสือ
นั่นหยอดอยู่
เอาพ้นเอาพ้น
อืม
ตอนบ่ายนี่แหละหยอดเขา
ยังวะ
คันวิทย์มันนี่ก็แม่นท่านแม่นบ่
ยังลิตรมื้อนี้ยังมีผ่าน
ยังที่สิบเก้าอีกเนาะ
วันที่สิบเก้านั่นสินะ
อืม
แต่ว่าว่าจะไปบุญแกงเหิมอื่นไม่ไปแล้วจะอยู่คือเขา
อยู่คือเขาผู้เดียว
อยู่คือเขาอยู่นั่นมันทำได้
ว่าสิท่าน
เมื่อคืนนี่นะฮะโทรกันว่าเขายังยังยังอะไรนะเขาค้นเข่าไหน
อืม
รถไถว่าท่านใจทำเขาค้นน่ะ
จริงเหรอ
ทดเข้ากลางคืนเลย
ค้นเข่ากลางคืนอยู่
มามามาสิมอน
ทางมันมีคันไดอยู่ทางทางมันมีคันไดอยู่
สิมอน มา
นั่นอะไร
มาครับอิ่ม
มีคันไดที่ทางทางบัตร
พาบ้านไหน
ทางมัน
เดี๋ยวเขา
มีนะ
เข้ามา
เพื่อนเด้อ
เออ
นี่มีมีคือกันกับอยู่เขมราช
ที่มาเข่าพี่ซีมอน ที่มาเข่า
มันอยู่ในสายวะเขาคือไปหอดทาง
เข้ามาไปยัง
ฮะ
เขาเลยไปถึงกันในบอลทหารนะแต่มันบ่มีคันได
เข้ามาเข้ามาขออิ่มเลย
อำเภอใด
ตอนนั้นมองทหารนั่นแล้วมันก็มีขันใหญ่คือกัน
อำเภอจนุมาได้ได ขอให้มันมันนั่นนั่นแหละอืม
ขั้นใดอันขั้นใดปูนแบบ
อ่ะเรามาเรามาเอาหมอ
เอาแล้วมาเอาหมอบอก
อันเดียวกันแล้วกับอยู่เขมราชนะคือกันแล้ว
ลูกมัน
อยากเป็นไปแล้วนะคนบ่เคยไปยักเทื่อก่อน
ไปถือมากินข้าวพม่าหมอ
โอ้เขมราชมันสั่นนวันมันไปนั่นจนจะตาย มันอยู่ทั้งนี้นะใครไหนมันบริษัท
อืม
ขนาดบริษัทน้ำนั่นเลยนี่กินเข้าไปตาตำลงตำลง
อืมเป็นยังวะ มื้อนี้รู้สึกว่าสดน้ำเข้าไปหลายอีหลีเด้อ <laughs> เพราะว่ามันมีของดีเด้อโออิชิมื้อนี้สดหลายๆเฮ้ย
ค่อยนี่โก้เข้าไปแล้ว
มันจะเกี่ยวข้าวบ่ฮ้อน
มันจะไปเกี่ยวหันตื้อ
มื้อแรง มื้อแรงยันบาริโอนอนเกี่ยวข้าวอยู่
เจ้าอย่าลืมดึงแขนคอยเด้อลงรอบแรกนั่น
อืม
ต้มปลาหกบ่แซ่บเนาะ
ซองพาอยู่นี่แล้วก็อยู่เทิงเฮือนอีก
ต้มเป็ดก็ยังสิเป็นน้ำนะ
ปาดหมูกินอิ่มเขาก็มา
โอ้ผัดได้อิหยังไหมล่ะ
บ่ต้องอันนั้นเฮาก็ว่าเฮ็ดกับแกล้มเลยเด้อเนาะ
ได้อิหยังมายังสมาเซ็กซี่แต่กว่า
ได้ไปเกี่ยวข้าวนะเอิ้นดีดี
สุด
ตะกี้คอยว่าสิย่ากินข้าวแล้วเลี้ยวไปเห็นเจ้าเราคอยยังอีบ่อิ่มกินก่อนเด้อ
เออ อิหยังเจ้าผัดได้อิหยังมาป่าแปด
ปลาแห้ง
ป่าแดดเดียวก็มีสมาเซ็กซี่แท้คะผู้
อืม
เอา
อิ่มแล้วบ่กินนะแม่
พอกินดอกมุกกินแล้วเลยจึงสิมาเอิ้น
เอากะยังอยู่เด้เอิ้นกะคันว่าเมิดกันยังว่าผู้ยังเต็มถ้วยปุรู้อยู่
ตะกี้ว่ากินแล้วสิลงน้ำเบิ้งเขาว่ายังบ่เห็นขึ้นมาแต่ห่มกงไม้นะพู
อืม นึกว่าเป็นลมอยู่ผู้บ่ขึ้นมาซะดอก
จะให้ขึ้นมาก่อนหมู่
แค่คือเหียนข่าวเหียนข่าวก็เก่า
แล้วก็แห้งกระดูกเป็ดเมื่อกี้นี่เลย
บ่แม่นเดี๋ยวน้ำนมแล้วลง
ทำทำ
ไปไปไป
กินแล้วบ่ข้าวนั่น
โอเคพี่น้องวันนี้
มาดู
อาหารเที่ยง ต้มเป็ดลาบป่า ต้มป่าป่าแห้งอีกผู้ผักอาหารของหวานของคาวมีเบิดนะคะพี่น้อง
เป็นยังได้กินเยอะแท้น้ำแข็งตู้พอทิมเลย
ปลาตัวละมันดิบมัน
เดี๋ยวเราเบิ่งรอบแรงอีกมื้อนี้ก็ทำทาเอาเอามาอีกฝนนักกระไดโอ้
พอนี่มออีกเมื่อวัน
บ่ทางนั้นมันเบิด
อย่าฟ้าวเด้
ไม่อยู่ในหม้อ
ออย่าฟ้าวมาเด้อ
เออมันอยู่ทงอย่างอะไรเนี่ย
ขอจงลมมาลมจงมาก็แล้ว
บอบอบอ
ตัว
กัน
แล้วก็
อันใดข้างนั้นบ่เมิดบ่
เออทางนั้นเบิด
ว่าไปเขารถ
ทางนี้บ่กินดิบเอาไป โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้แล้วกันเด้อจ้
ปล่อยป่าเลาะ
จ้าสวัสดีจ้
า ขอบคุณขอบ
สบายดี
า
คุณเบิร์ดสุขูสุคนจังได้ก็อย่าเฝ้ามาเด้อฝนให้เพิ่นได้ฮื้อเขาวแล้วสักกัน
ในบ้านเราก็ล้มร้อยมาเลย
เออได้ลมมาแล้ว
มีแห้งละเอียดได้ช่วยๆเนาะ
เดี๋ยวรอลงเกี่ยวข้าวอีกรอบแรงต่อจ้า